สวัสดีค่ะ อาจารย์มีจะมาเลือกนิสิตที่จะเข้ามาพักในหอในอาคารจองล้างแห่งนี้กันต่อ ถ้าพร้อมแล้วหมุนติ้วไปเลยครับ วันเลขที่ออกจะอยู่ที่เลขอะไร ปิงปองเบอร์ 34 นะคะ ซิมจากของคุณตุ๊กกุซ่าเย่ซิมจากของพี่ตุ๊กนะคะ กับซิมที่ชื่อว่าน้องโมโนโทนมิวสิกนะคะ น้องเรียนคณะสถาปัตยกรรมชอบสีฟ้าเขียว ชอบพื้นที่ส่วนตัวสไตล์มินิมอล งานอดิเรกก็คือชอบวาดรูปถ่ายรูปแล้วก็ท่องเที่ยว เพื่อนร่วมห้องของน้องโมโนโทนจะเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่เรามาลุ้นกันค่ะ เลขที่ออกคือเลข 13 จากแกลเลอรี่ ID นีน่าช็อกโกพายนะคะ กับน้องที่ชื่อว่าซัมแซนซอกมอก น่าจะอ่านภาษาไทยว่าซุ่มซ่ามซกมก <laughs> สวัสดีค่ะคุณมิน้องชื่อซุ่มซ่ามซกมกนะคะ เพราะน้องมีนิสัยซุ่มซ่ามและซกมกค่ะ น้องเรียนที่คณะศิลปะเป็นคนชื่นชอบสีชมพูกับเหลือง พื้นที่ส่วนตัวอยากได้เป็นดอกไม้กับผักรกๆหน่อยค่ะ แนวฟาร์ม house ชอบเฟอร์นิเจอร์สีชมพูกับเหลือง <laughs> ขำรอเลย งานอดิเรกก็คือชอบจัดดอกไม้กับวาดภาพ ฝากช่างคุณมีสร้างห้องให้น้องหน่อยนะคะ รักคุณมีมากค่ะ ส่งใจให้นะคะ ปิ้ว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 นิสิตทั้งสองคนนี้จะต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ เรามาดูไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในขณะที่คุณโมโนโทนมิวสิกเรียนคณะสถาปัตยกรรมเนาะชอบฟ้าเขียวสไตล์มินิมอลงานอดิเรกก็คือวาดรูปถ่ายรูปแล้วก็งานท่องเที่ยวเพื่อนร่วมห้องของเธอ ก็คือคุณซุ่มซ่ามซกมก เรียนคณะศิลปะนะคะ ชอบสีชมพูกับเหลืองโดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ชมพูกับเหลืองชอบมาก ชอบบ้านที่มีดอกไม้แล้วก็ผักรกๆเยอะๆสไตล์ฟาร์ม house งานอดิเรกก็คือการจัดดอกไม้แล้วก็การวาดภาพเขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหมคะเขาจะไม่ตบตีกันก่อนใช่ไหมคะ <laughs> เราจะใช้วอลเปเปอร์ตัวนี้นะคะของ Parenthood ใส่ไปก่อนเลยมีสีเขียว สีเขียวจะเชื่อมโยงทุกสิ่งให้เรา เราต้องเชื่อมั่นในสีนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งนะคะ ก็คือเตียงสไตล์ฟาร์ม house เนี่ยเราจะเลือกจากภาค Horse Ranch สีชมพูให้เขา ในส่วนของสไตล์มินิมอลนะคะ เราก็จะมาจับเตียงตัวนี้ของ Dream Home Decorator สีฟ้า ถ้าเราได้เตียงแล้วแล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องของ Layout ที่จะต้องกั้นสองฝั่งใช่ไหมทีนี้เราอยากจะเปลี่ยน Layout ของห้องหน่อยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่เบื่อ หมายถึงหมี่มีเนี่ยสร้างไม่เบื่อนะคะอ่ะต้องมาแต่งบ้านในช่วงตอนกลางคืนอีกเพราะว่าแสงมันดูลำบากมากต่อไปนะ เราจะไป filter pack City Living แล้วเราก็จะเอาไม้ตัวนี้นะคะ ที่อาจจะมีทั้งน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนเนาะเอามากั้นเป็นโซนแบ่งแยกพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยเราอยากจะเหลือไว้หน่อยนะคะ ก็ค่อยๆเอามาจัดวางแบบนี้ให้มันมีลูกเล่นที่ต่างกันไปที่แพ็ค Eco Lifestyle เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาผักตัวนี้นะคะ เอามาเรียงไว้ฝั่งเนี้ยเราจะให้เห็นผักเยอะหน่อยเราก็จะเอาตัวตกแต่งของ Eco Lifestyle ตัวนี้เอามาเรียงไว้ เอามาทับซ้อนกันแบบนี้เลย 3 อัน น้องโมโนโทนมิวสิกเขาชอบวาดรูปถ่ายรูปแล้วก็ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเอาภาพที่เหมือนเป็นภาพพิงผนังอะไรอย่างเงี้ยเอามาแบ่งกั้นพื้นที่ อาจจะเอามาวางพิงไว้ข้างๆเตียงตรงนี้ให้น้องเขาเข้าเตียงแค่ด้านเดียวพอ เติมเป้สีครีมเข้าไปให้เขาตรงนี้ end table แบบมินิมอลแล้วสีเขียวก็มีนะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยของ base game ด้วยต่อไปหาโคมไฟให้เขากันดีกว่า โคมไฟสี่เหลี่ยมธรรมดา เบาๆค่ะ ของ Dream Home Decorator นะน่ารักโต๊ะทำงานมินิมอลมันก็ต้องเข้าเซตกับเตียงนะคะ ก็คือโต๊ะอันนี้ของ Dream Home Decorator เอามาแปะไว้แบบนี้เลย เก้าอี้ที่ใช้จะใช้จากของ High School Years ตัวนี้นะคะ คอมพิวเตอร์แบบดีๆมินิมอลละหนึ่งในส่วนรูปถ่ายที่เราจะมาติดผนังนะคะ เราจะใช้รูปใน Debug ของ Island Living เนาะเป็นรูปใต้ทะเล เพราะว่ามัน feel เหมือนเขาไปท่องเที่ยวมาจริงๆนำมาย่อนะคะ แล้วก็มาจัดเรียงสไตล์นี้นะ ต่อไปเราจะไป filter pack Parenthood ค่ะโซนโล่งๆตรงนี้เราอยากจะให้มันเป็นเหมือนแบบว่าโซนของ craft วาดรูปถ่ายรูปท่องเที่ยวใช่ไหมก็อาจจะมีกระดาษกระปุกกระปิกไว้สำหรับทำงานของตัวเองมโนเอานะคะ มโนเอาจะเป็นรูปที่วาดขึ้นมาหรือเปล่าแปะลงไป ของตกแต่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กถาปัดนิดนึงลามาสักตัวบนโต๊ะพรมอะไรเอ่ยจะมินิมอลมันก็ต้อง City Living ตัวนี้นะคะ เอามาขยายสัก1 step พอแล้วก็วางไว้ด้านปลายเตียงตรงนี้อาจจะเปลี่ยนให้เป็นสีครีมครีมแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนเก้าอี้คอมมันจะวางอยู่ปะงั้นเราอาจจะเอาพรมเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ และเขาชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะ เราก็จะซื้อกล้องถ่ายรูปวางไว้บนโต๊ะทำงานให้เขา1เครื่อง แล้วก็จะซื้อ digital sketch pad ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้ในการทำงานแน่นอน อาจจะต้องจัดโต๊ะใหม่นิดหน่อย นี่แบบนี้ก็สวยแล้วอะคุณผู้ชม ไม่ใส่เยอะมินิมอลมิมิท่องไว้ ตู้เสื้อผ้า 1 ตู้อยู่บริเวณนี้ของ Eco Lifestyle นะคะ เราว่าเราเอาตู้เสื้อผ้าเข้ามุมไปแบบนี้เลยดีกว่า แล้วก็เอากระจกสีขาวของ High School Year สิ่งที่เราจะทำก็คือกด Ctrl 9 ขึ้น 2 ครั้ง เอามาแปะไว้แบบนี้ เอามาคล้องกันแบบนี้ แล้วก็คล้องกันแบบนี้ก็จะได้กระจกดีไซน์ใหม่ๆ ส่วนบริเวณห้องมินิมอลนะคะ ก็จะตกแต่งออกมาแบบนี้เลยมี digital patch ไปเป็นของตกแต่งนะคะ ใส่ต้นไม้ใส่ตะกร้าผ้า มีผ้ามาตกแต่งบนตู้เสื้อผ้าแค่นี้เราว่าพอแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่เยอะแล้วมันจะไม่มินิมอล ต่อไปเนี่ยสไตล์ farmhouse มันก็จะเป็นสไตล์แบบว่า country cozy โคใจอะไรอย่างนี้หน่อย ใส่โต๊ะข้างๆหัวเตียงแบบมีลิ้นชักอะไรแบบนี้ลงไปโคมไฟหมาจิ้งจอกสีชมพูชมพูนะคะ ขาดไม่ได้เลยต้องไปหาผักมาให้เยอะๆ บนโต๊ะนี้เรียงผักเบาๆไว้ก่อนอ้าวของหายไปไหนอะแต่ทีเนี้ยมันต้องจัดเองอะคุณผู้ชมมันแบบสเกลมันขัดใจไม่มีซิมแล้วก่อนเนี่ยอาจจะมีผักเบาๆอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วก็หาดอกไม้เล็กๆlet's say ว่าดอกกุหลาบไว้ข้างใน แล้วก็ผักเบาๆไว้ข้างหน้าแบบนี้ เอาโต๊ะกลับเข้าไปนะคะอึดอัดกันมากเลยใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้ขยับออกมาแบบนี้ได้อีกนิดนึงต้องค่อยๆขยับนะคะคุณผู้ชมเพื่อการตกแต่งโต๊ะที่มันตึมมันตีเรามีไอเดียอะไรกับด้านบนหัวเตียงรู้ไหมเราจะเข้าไปที่โหมด Surface นะคะแล้วก็หา shelf สีเหลืองของแวมไพร์นี่ภาคแวมไพร์นะคุณผู้ชมดูดิมันมี detail ของอะไรอยู่ด้านล่างแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแง่งหรืออะไรที่มันดัน shelf ขึ้นมาอีกทีมันน่ารักอ่ะแล้วพอมันมีแบบนี้นะมันก็ขาดไม่ได้หรอกที่จะต้องมีดอกไม้อะไรห้อยลงมากระปุกกระปิกแบบนี้น่ารักส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะเอารูปถ่ายของ base game มาย่อลงย่อให้สุดไปเลย แล้วก็กด Ctrl 9 ขึ้นมาอยากทำเป็นโซนวางภาพถ่ายอ่ะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ถ้ามันลอยอ่ะไม่มีปัญหาเลยนะคะ สมมติว่ามันลอยอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แค่จับ shelf อันเนี้ยขึ้นไปให้มันตั้งอยู่บนนี้ขยื่นทุกอย่างให้อยู่ในที่จะที่โคนก็จะเป็นอันเสร็จแล้วก็เอาต้นไม้นะคะ มาตกแต่งบนนี้ดึงออกมาทำไมดึงไม่ได้ นี่ต้นไม้แบบ มีเลื้อยๆของใบน่ารักโหแค่นี้ก็น่ารักสุดๆไปแล้วว่าคุณผู้ชมเอ้ยแต่ยังไม่พออยากได้แคคตัสเซตนี้แล้วก็ ย่อลงสัก2ขนาดให้มันดูเป็นต้นไม้เล็กๆมาตุมาติต้นไม้ปลอมก็ได้อะไรก็ได้มารวมตัวกันตรงนี้โอ้ชอบค่ะด้านในตรงนี้เขาชอบผักมากใช่ปะชอบลกๆก็นอนกับผักในกระถางไป <laughs> ไม่ได้แกล้งนะเขาบอกว่าเขาชอบนะเราก็เลยเอาผักมาเรียงไว้ข้างๆเตียงแบบนี้เนี่ยแล้วหัวเตียงมีดอกไม้ที่ขึ้นมาสีชมพูอุ้ยตื่นมาก็สูดผักโอ้มีความสุขแล้วเราอะขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมถ้าเราเรียงผักนะเราจะต้องมีไอ้ตัวเนี้ยที่มันแพร่มออกมาแบบเนี้ยเอามาเรียงไว้ให้มันเหมือนแบบว่าได้รับการตกแต่งมาอย่างดีแล้วยังไงยังไม่เสร็จนะคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าโอ๊ยรู้เลยว่าหมี่มีเขาจะไปหยิบอะไรนี่จะมาหยิบเทียนตัวนี้เพิ่มความอโรมาทอรพีค่ะดูสิพอใส่ไปแล้วมันดูแบบดูมีชีวิตจิตใจตู้เสื้อผ้าเราจะใช้จากของแพ็ค Horse Ranch นะคะแพ็คนี้ก็เป็นอีกแพ็คหนึ่งนะที่ของมันจะเป็นแนว farmhouse อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะแต่เราคุ้นๆอยู่นะว่ามันมีสีชมพูอาจจะต้องเป็นตัวนี้หรือเปล่านี่ไงเป็นตู้เสื้อผ้าสีชมพูแล้วก็มีกระจกในตัวด้วยงั้นเดี๋ยวให้เขามาแต่งตัวฝั่งคันนี้ก็แล้วกันบริเวณข้างๆกันนะคะก็จะเอา shelf อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นจัดดอกไม้ของ Backyard Stuff Pack นะคะน่าจะเข้ากับผู้หญิงคนนี้เลยล่ะเพราะว่าเขาจะมีสีชมพูแล้วก็กึ่งๆไปทางสีเหลืองเนี่ยก็เยอะอยู่นะแต่จะวางยังไงให้มันสวยนะอาจจะวางแบบนี้แล้วก็เอาชั้นมาทางด้านฝั่งคันนี้กระดึบกระดึบอันนี้ออกมานิดนึงเปลี่ยนสีให้มันดูแบบว่าสดชื่นกระชุ่มกระชวยหัวใจอาจจะต้องใช้สีนี้นะคะพรมเนี่ยอยากจะใช้ของ Snowy Escape แล้วก็เป็นสีชมพูมาขยายขยายสักทีเดียวก็พอเนอะให้มันดู cozy โคใจแบบนี้หมุนหมุนเฉียงเฉียงหน่อยวางไว้บริเวณนี้ติดรูปภาพนะคะที่อาจจะเป็นภาพวาดด้วยภาพถ่ายด้วยและห้องซุ่มซ่ามซกมกที่ออกมานะคะชอบดอกไม้ผักลกๆเยอะๆก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมมันเป็นห้องที่แบบกระชุ่มกระชวยจิตใจดูมีเต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้สีชมพูและเหลืองปะปนกันไปในขณะที่อีกห้องหนึ่งเพื่อนร่วมห้องของเขาชอบสไตล์มินิมอลฟ้าเขียว <laughs> อย่าตีกันนะขอร้องมาดู balcony กันดีกว่าค่ะดีที่สองคนเนี้ยเขาชอบอะไรอย่างเดียวกันอย่างหนึ่งรู้ปะก็คือการวาดรูปในขณะที่ของโมโนโทนเนี่ยเราใส่เป็น digital sketch pad ไปแล้วด้านนอกตรงนี้อาจจะมาสุนทรีกับการมองวิวเมืองนี้เราก็วาดรูปไปอ่ะย้ายให้มาอยู่ฝั่งคันนี้มาวาดที่หัวมุมตรงนี้เลยซุ่มซ่ามชอบจัดดอกไม้ด้วยอะไรไม่เคยเจอ search ไปเลยนะคะ flower arrangement โต๊ะนี้ค่ะอ้ายมีสีเหลืองด้วยเรารู้สึกว่ามันยังขาดสีเหลืองไปกับน้องซุ่มซ่ามมากๆและอาจจะหันมาทางนี้แล้วก็ติดเข้าไปแบบนี้ติดเข้าไปกับเสาแบบนี้เลยนะคะไม่เป็นไรนะคะแต่เอาออกมาสวยกว่าเนอะเอาออกมาก็ได้โอ้อะไรของหมี่มีเขานะด้านนอกตรงเนี้ยเราอยากจะเก็บโซนขาตั้งรูปไว้ให้กับคุณโมโนโทนมิวสิกด้วยก็อาจจะมีแค่ขาตั้งนะคะคุณผู้ชมเอามาเก็บไว้ด้านนอกมันจะสนิมขึ้นปะ <laughs> แต่ด้านในห้องมันมินิมอลไงก็ไม่อยากใส่อะไรให้เขามากไงแค่นี้ก็จะรกอยู่แล้วเพราะว่ามีอีกห้องหนึ่งมาช่วยรกแล้วอยากได้อันนี้ด้วยอะคุณผู้ชมที่มันแบบว่าเก็บขาตั้งกล้องเก็บงานแบบว่าพวก backdrop อะไรอย่างนี้ต่างๆนะอุ้ยเอามาห้อยไว้ให้เขาตรงนั้นก็น่าจะดีเพราะว่าเขาชอบถ่ายรูปนะคะสุดท้ายก็ห้องรกอยู่ดีมันตกแต่งอะไรไม่ได้แล้วว่าคุณผู้ชมมันต้องแบบว่ามีอะไรกระชุ่มกระชวยหน่อยแต่พื้นที่มันไม่เหลือแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือการห้อยต้นไม้ไว้หน้าประตูแบบนี้ <laughs> สิ่งที่ทำได้ต่อมาก็คือการหาพรมอาจจะเป็นสีแนวๆนี้มาย่อสักนิดแล้วก็วางลงไปแบบนี้เลยค่ะติดไฟโอเคเสร็จจบค่ะโอ้โห มันสุดตรงไหนรู้ปะสุดตรงที่2คนคนละสไตล์กันเลย <laughs> ไปต่อค่ะ อย่าหยุดค่ะ ชอบมากสนุกมากลุยหมุนหมุนหมุนขอสักเลขหนึ่งมาเลขที่ออก56อุ้ยวันนี้2หลักออกเยอะนะ เบอร์56จากของคุณอิทมีลูน่ากับน้องที่ชื่อน้องแบลอานิสตาสวัสดีนี่คือเอมิลี่อ้าวแบลไม่ใช่หรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนสรุปเอมิลี่หรือแบลเธอเรียนในคณะธุรกิจอะนะคะชอบสีขาวแล้วก็สีชมพูพาสเทลแล้วก็สีฟ้าพาสเทลชอบสไตล์ที่ modern แล้วก็มาตุมาติเอมิลี่ชอบอบขนมตัดทิ้งไปได้เลยค่ะมหาลัยไม่ให้ใส่นะคะ <laughs> ชอบทำกับข้าวชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนสองอันหลังพอเป็นไปได้หน่อยนะขอเรียกคนเมื่อกี้ว่าคุณแบลแล้วกันนะคะมาดูกันว่าเพื่อนร่วมห้องของคุณแบลเนี่ยจะได้แก่เบอร์อะไรเลข113อุ้ยห้องเมื่อกี้มีเลข13แล้วตอนนี้113อุ้ยซิมของน้องพริมค่ะ Gallery ID Prim Girl นะคะน้องพริมส่งซิมที่ชื่อว่า Crimson Barkley มาเป็นลูกครึ่งจีนอเมริกันเป็นลูกสาวที่ดีมาตลอดชีวิตเลยคอยทำตามคำสั่งสอนของผู้ปกครองตลอดเลยนะแต่ในรั้วมหาลัยเนี่ยมันคือเรื่องที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงเพราะมันเป็นเวลาที่จะหาความสนุกแล้วก็ค้นหาตัวเองน้องเรียนเอกประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าเขา love history มากเลยชอบสีดำชอบสไตล์ cozy และโกธิก <laughs> ชอบวาดรูปแล้วก็ปาร์ตี้ ตีกันเข้าไปแต่ละตัว <laughs> ดีนะที่ได้ห้องใหญ่ที่มีระเบียงที่ใหญ่ขึ้นจะได้อัดทุกอย่างเข้าไปได้นิสิตเบอร์56คุณแบลอานิสตาชอบสีขาวชมพูฟ้าพาสเทลเนอะเรียนอยู่ในคณะ business นะคะแล้วก็ชอบสไตล์ modern cute เป็นการตกแต่งแบบ modern แต่ก็มีความมาตุมมาติหัวใจอยู่นะคะงานอดิเรกก็คือการอบขนมการทำกับข้าวร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนในขณะที่เพื่อนร่วมห้องของเขาคุณคริมสันบาร์คลีย์เรียนคณะประวัติศาสตร์นะคะชอบดำสไตล์ที่ชอบเนี่ยทำไมมันจะต้องตรงข้ามกันด้วยคะคนนี้ชอบสไตล์ที่ดู cozy แต่ก็มีความโกธิกอยู่งานอดิเรกก็คือการวาดรูปแล้วก็การปาร์ตี้นั่นเองโอ้โห อยากจุง <laughs> จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเราว่าเราจะให้เตียงโกธิกเนี่ยคือเตียงนี้เลยนะคะในส่วนของความ modern พาสเทลมาตุมาติก็จะเป็นเตียงนี้ไปก็แล้วกัน cozy gothic หรอเราไม่ค่อยมั่นใจกับสไตล์นี้เท่าไหร่เลยอะเราอยากได้ผนังอันเนี้ยเอามาเป็นลูกเล่นนะคุณผู้ชมแต่ถ้าสูงระดับนี้มันก็กินที่ไปเนาะอะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นระดับสูงสุดสีดำย่อลง1ขนาดก็จะพอดีโอ้เขาจะได้อยู่ในโซนของเขาได้แบบนี้ <laughs> อุ้ยแล้วเราเอาหัวเตียงเข้าไปได้ด้วยเหรออ้อยลดอยู่นะแบบเนี้ยแต่เราจะเอาอะไรมาเป็นฉากกั้นดีนะโปรดติดตามตอนต่อไปตื่นดึงนี่ไงคนนี้ชอบสีขาวแล้วก็สไตล์ modern cute ใช่ไหมก็อาจจะเอามาต่อกันแบบนี้ค่ะยัดหัวเตียงไปเหมือนกันแบบนี้เลยอุ้ยดีเหลือแค่การกั้นขวางพื้นที่อุ้ยคุณผู้ชมอันนี้คือแบบว่าสไตล์โกธิกก็ได้อยู่นะเหมือนกำลังบูชายัญอะไรสักอย่างอะเอาเทียนมากั้นไว้แบบนี้หนึ่งฝั่งนี้เราใช้ของ Eco Lifestyle มาพรางตาก็ได้นะคะมันเหมือนมันเป็นเฟอร์ที่ยกวางอะคุณผู้ชมพอมันเป็นเฟอร์ที่ยกวางเนี่ยมันก็ได้ feel ที่นิสิตเขายกวางเองนะแล้วพอเขาย้ายออกไป มันก็จะได้ยกออกไปพร้อมเขาด้วยได้เลย ทางด้านเดินเข้าห้องมาเนี่ยเราจะเอาโต๊ะสีดำตัวนี้นะคะ เอามาแปะไว้ แล้วเราจะต้องหาทางอะไรก็ได้อะมากันไว้ตรงเนี้ยคุณผู้ชมกันเหมือนกันห้องนอนตรงนี้ให้เขาส่วนตัวอีกนิดนึงใช่ปะยากจังเลยอะเอาอะไรมากันดีนะวินึกออกแล้ว เขาชอบเล่นเปียโนนี่นะอุ้ยเป็นห้องของคุณแบร์พอดีเลยโอ้โหขอบคุณสวรรค์ชอบเล่นเปียโนแล้วชอบสีขาวนี่ตรงนี้สามารถนั่งเล่นเปียโนได้เลยนะ แต่เราจะมี upright ในห้องนอนของเด็กเหรอ <laughs> มันก็ดูแปลกๆปะมันดูเยอะไปนิดนึงอะกับการเป็น upright อะอาจจะต้องเป็นเปียโนที่ย่อลงมาอาจจะยกขึ้นมาซ้อมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเล่นเป็นคีย์บอร์ดไปก็พอสีขาวสุดมันมีให้เท่านี้อะค่ะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะคะเอาโต๊ะออกไปเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรต้องกั้นพื้นที่ก่อนอย่างแรกเลยอุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยของ Eco Lifestyle นะคะเราว่าเอามากั้นพื้นที่ตรงนี้ไว้ก็ดีนะเอาเขามาประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะแล้วก็เลื่อนคีย์บอร์ดเข้ามาบริเวณนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ของคุณแบร์เขาไอตัวปิดปิดเปิดเปิดของ Eco เราอาจจะต้องเอา2คนเนี้ยเอามารวมกันด้านหน้าห้องเนาะโกธิกคนนึงแล้วก็ modern มาตุมาติคนนึง <laughs> ยากจังเว้ยลืมมาสร้างตอนกลางคืนด้วยก็ว่าทำไมแสงไว้แปลกๆมันแต่งอะไรต่อไม่ถูกเลยเลือกวอลเปเปอร์กันดีกว่าคุณว่าแพ็คแวมไพร์เนี่ยเขาจะมีวอลเปเปอร์สีดำๆที่ดูนวลเนียนแบบนี้เราว่านะเราจะใส่ตรงเนี้ยคือถ้าเราหมุนกล้องอ่ะมันจะเห็นลายที่ผนังคุณผู้ชมเห็นไหมคะลายมันจะเหลือบๆมันก็ดูโกธิกอยู่แต่ทีนี้เราต้องแชร์ห้องกันอาจจะเป็นวอลเปเปอร์อันนี้กึ่งฝั่งคะนี้แล้วก็เอาวอลเปเปอร์สีชมพูมาอยู่กึ่งฝั่งคะนี้มาตุมา <laughs> ตีกันให้สุดโอ้ยรูเนี้ยมันเป็นรูเหลือใช่ไหมเราต้องหาดีไซน์อะไรมาปิดไม่ให้มันเห็นก็จะใช้ไม้จากของ Eco Lifestyle นะคะเราอาจจะเอามาไว้แบบนี้แล้วก็ซ้อนตัวเองอีกทีนึงนะให้มันถี่แบบนี้เปลี่ยน wallpaper ข้างหลังก็จะช่วยได้นะคะให้ใช้เป็น wallpaper สีขาวแทนในใจเรามีแพ็คนี้อยู่ Dine Out เนี่ยแปะ wallpaper ลงไปมันก็จะดูกินพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นโอ้โหสองคนนี้คือทำเราเหนื่อยมากเลยนะเราคิดนานมากเลยนะ modern มาตุมาติเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่าทำบ่อยใช่ปะแต่คือ cozy gothic แล้วจะให้เอามาอยู่กับ modern มาตุมาติด้วยอ่ะยากอะชอบสีชมพูชมพูฟ้าฟ้าอาศัยให้เจ๊สีชมพูเยอะๆเลยเขาชอบทำอาหารแต่ว่าในขณะที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ให้ใส่เตาทำกับข้าวไปนะคะเราก็อาจจะเอาหนังสือการทำอาหารของเขามาติดและติดได้ที่เดียวเหรอเอามาวางไว้บนนี้ชอบอบขนมก็มีโถคุกกี้อยู่บริเวณนี้อยู่ใน shelf จะเอาหนังสือ Gourmet Cooking Skill นะคะมาวางให้บน shelf ตรงนี้ด้วยแล้วก็จะเอาหนังสือเกี่ยวกับการ baking เอามาวางไว้บนชั้นตรงนี้พรมใต้เตียงเราจะใส่เป็นพรมคุกกี้สุดมาตุมาติอันนี้เอาไว้ให้นะคะแล้วก็พรมที่เล่นคีย์บอร์ดเนี่ยเราก็จะใส่ไว้ด้วย ผ้าม่านดำๆที่ดู cozy มันก็ไม่พ้น Desert Lux Kit อะคุณผู้ชมมันน่ารักอะแล้วด้วยรูปแบบของห้องเนี่ยพอมันเรียงราวม่านแบบเนี้ยมันก็เลยดูสวยไปเลยตู้เสื้อผ้าของคนที่เป็นสไตล์โกธิกเนี่ยเราจะเอามาแปะไว้บริเวณด้านนี้นะคะเพราะว่าด้านในตรงนั้นคิดว่าไม่พอแน่ๆเติมม่านก่อนเดี๋ยวพูดต่อนะรอแป๊บนึง แวมไพร์นี่มันก็ตอบโจทย์สไตล์นี้อยู่นะ cozy gothic แล้วก็ตู้เสื้อผ้าของคนที่เป็น modern มาตุมาติก็จะเอาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้เลย กระจกเนี่ยแบ่งกันใช้เป็นสีดำก็แล้วกันนะคะ ติดรูปภาพน่ารักน่ารักสีขาวๆฟ้าๆไว้บนนี้ ตกแต่งโซนด้านหน้าเสร็จก็ออกมาแบบนี้นะคะ เอาตะกร้าผ้ามาใส่ไว้2อันมีต้นไม้มีรองเท้าที่อาจจะมโนว่ามีเพื่อนมาบ้านหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็จะมีรองเท้าเนอะเพราะว่าคนที่เขาชอบสไตล์โกธิกน้องคริมสันเนี่ยเขาจะชอบการปาร์ตี้ใช่ไหมอาจจะชวนเพื่อนมาที่ห้องก็เป็นไปได้ มาคริมสันลูกหมี่มีมาแต่งห้องหนูแบบเต็มเต็ม steam แล้วลูก <laughs> ห้อง modern เราขอจบที่เท่านี้ไปก็แล้วกันนะคะปัญหาเราไปอยู่ที่คนนี้ cozy เนี่ย cozy gothic ด้วย ขอพรมก่อนเลยจำได้ว่าแพ็ค high school year เขาจะมีพรมที่เป็นลายเหมือนพระจันทร์เสี้ยวกลมๆหรือเปล่านะ นี่ไง อันนี้ไงมันแบบมันใช่เลยอ่ะใช่ต้องใช่แน่ๆเพราะถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้แย่นี่โต๊ะข้างๆหัวเตียงสีดำๆโคมไฟสักหนึ่งอันมีนาฬิกาบอกเวลาอยู่ที่มุมนี้เธออยากอ่านหนังสือปะหรือเธออาจจะวาดรูปก็ได้ศึกษางานปะแล้วก็มีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเผื่อเพื่อนมานั่งคุยกันด้วยริมเตียง ฝั่งด้านในตรงนี้จะติดเป็นภาพวาดดอกกุหลาบนะคะที่เขาวาดขึ้นมาเองกับมือเพราะเขาชอบวาดรูปแล้วก็เอาภาพถ่ายมาย่อลงสัก2ขนาดและพิงไว้ด้านในตรงนี้เป้ลายหัวกะโหลกสักอัน ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะของน้องคริมสันแล้วก็คุณแบร์เนาะคริมสันที่ชอบสไตล์ cozy gothic ส่วนคุณแบร์ชอบ modern cute cute <laughs> มารวมกันก็จะได้อะไรที่หน้าตาแบบนี้เรามาทำด้านนอกกันค่ะ ถ้าชอบปาร์ตี้นะคะ บาร์น้ำหวานจะตอบโจทย์ค่ะ เอามาชงน้ำตรงนี้กินกับเพื่อน แล้วจะกินที่ไหนได้ ถ้าไม่มีโต๊ะค่ะ โต๊ะแบบใหญ่เป้งแบบนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าซิมจะเดินเข้าไปทำบาร์น้ำหวานได้ไหม แต่มีมิซิมเขาก็จะใส่ไป cozy gothic แล้วก็เป็นบาร์เหรอของ base game ก็น่าจะเหมาะอยู่นะ กับการที่วางอะไรไว้แบบนี้ อุ้ยน้องคริมสันเขาก็ชอบวาดรูปด้วย แต่ด้วยเนื่องจากขนาดสถานที่ของเราเนาะ เราก็จะเอามาวาง iPad ให้เขาตรงนี้ กลางโต๊ะจะตกแต่งด้วยตัวนี้นะคะ ดอกไม้แล้วก็เทียน เอ้าทำไมวางไม่ได้ล่ะจ๊ะ bb.move objects on รอบที่100ได้แล้วค่ะ วางแล้วก็ทำไมขยับขยับ ขยับไม่ได้อ่ะเอาโต๊ะออกมาก่อน เข้าไปแบบนั้น ถ้าจะโกธิกด้วยแล้วก็ cozy ด้วย การขึงม่านตัวนี้เพิ่มเข้าไปก็สวยนะ แล้วก็คิดว่าทำให้ดู cozy กับโซนที่เพื่อนมาปาร์ตี้กันได้ด้วยนะอ่ะแปะไปแบบนี้ โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่คุณแบร์เนี่ยชอบร้องเพลง คุณแบร์ก็อาจจะร้องเพลงให้เพื่อนๆในงานได้ฟัง <laughs> พอเพื่อนของเพื่อนก็อาจจะเหมือนเพื่อนของเราก็เป็นไปได้นี่มีวิทยุอันหนึ่งข้างหลังอุ้ยเหมือนเปิดคอนเสิร์ตแล้วก็มีพรมนะคะที่ดู modern สีขาวชมพูอุ้ยน่ารักจังเลย ติด shelf วางของไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันโล่งแล้วก็หาอะไรมาแปะลงไปนิดๆหน่อยๆก็พอละค่ะ เสร็จแล้วอะสองห้องไปนำซิมมา play test กันดีกว่า มาแล้วค่ะ Monotone Music คนแรกเลยขอทีละคนนะคะ ลองมา relax ตรงนี้ก่อนสิลงไปนอนได้เรียบร้อยนะคะ ไหนลงมาด้านนี้เอาทำไมต้องไปลงด้านนั้นน่ะทำไมต้องไปเดินเปียดตัวกัน ตรงนี้ก็โล่งไม่ใช่หรอทำไมไม่เข้าอ่ะลองมานั่งดูแล้วก็ลองเล่นเกมดูนะใช้คอมพิวเตอร์ได้เรียบร้อยนะคะทีนี้เรามาลองวาดรูปใน digital pad กันหน่อยดีกว่าโอเคใช้ได้เรียบร้อยเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนได้นะคะต่อไปส่องกระจกยังไงก็ได้อยู่แล้วเนาะส่องกระจกเข้าไปต่อไปนะคะเราจะออกมาแล้วก็ให้เขามาลอง play test การวาดรูปด้านนอกตรงนี้โอเควาดรูปได้ขอบคุณนะคะนั่งวาดไปทีนี้เขาจะอยู่เป็นเพื่อนร่วมห้องกับคุณซุ่มซ่ามซกมกที่ไปนั่งจับกลุ่มเมามอยกับเพื่อนด้านนอกแล้วนะคะซุ่มซ่ามซกมกกะมา relax ตรงนี้ได้บ่เดินมาขึ้นไปนั่งบนเตียงอย่างชิวๆอุ้ย เดี๋ยวเราชอบเลี้ยงผักว่ะคุณผู้ชมเราชอบห้อง feel นี้มากเลยอะแล้วมานั่งตรงนี้ได้ปะนั่งได้นะทีนี้ตรงนี้เราสามารถส่องกระจกได้แล้วก็เปลี่ยนชุดได้เลยนะคะอ่ะงั้นลองมาส่องกระจกหน่อยโอเคส่องกระจกได้ต่อไปโต๊ะเนี้ยเราคิดว่าทำได้นะแต่ทีเนี้ยมันต้องเสียเงินทำใช่ปะอะลองมาจัดดอกไม้หน่อยโอเคสองคนนี้จัดได้ผ่านไปเรียบร้อยคนต่อไปคุณแบร์อานิสตานะคะนั่งดูเรื่องหมาหอนอยู่คนเดียวเลยมานี่ขึ้นไปนอนบนเตียงของเขาได้เรียบร้อยอ่ะมาเล่นเปียโนหน่อยค่ะเล่นได้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะดิดติ้งหน่องได้นะคะเปลี่ยนชุดก็ได้เช่นกันค่ะหนังสือเนี่ยถ้ากดไปปุ๊บเขาก็จะหยิบมาอ่านได้เลยนะคะแต่เราไม่กดนะเดี๋ยวการตกแต่งของเรามันพังพินาศลงไปออกมาข้างนอกหน่อยค่ะแล้วร้องเพลงได้เรียบร้อยอายืนร้องเพลงไปนะคะต่อไปคุณคริมสันบัคลีไปนอนไหนไม่นอนห้องนี้ออกมานี่ซิมนี่สนจริงๆมาส่องกระจกหน่อยค่ะโอเคใช้การได้เรียบร้อยต่อไปตู้เสื้อผ้าล่ะใช้ได้ไหมหมุนเปลี่ยนชุดแบบนี้ใช้ได้แน่นอนอุ้ยแต่งซิมน่ารักจังเลยเก้าอี้ตัวนี้นั่งได้ไหมใครมานอนเตียงเก่าเนี่ยคุณโมโนโทนชอบสีฟ้าก็ไปนอนเตียงตัวเองเด้นั่งได้ใช่ปะอันนี้อาจจะเป็นคัมภีร์ที่เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรประวัติศาสตร์เพราะว่าน้องอ่ะชอบประวัติศาสตร์ใช่ไหมโอ้นี่เข้าเรื่องได้ด้วยมีนาฬิกาตกแต่งห้องแนวๆอะไรนะ cozy gothic หรือเปล่าต่อไปใครมายืนฟังร้องเพลงอยู่เดียวเดินเข้ามาได้ไงก่อนเทนบาร์ได้หรือเปล่าจุดที่น่ากลัวที่สุดเลย <gasps> ชีเดินเข้ามาแล้วก็หยิบของมาเขย่าเขย่าได้หยิบขึ้นมาสิทำอยู่หรือเปล่าโอเคชงน้ำดื่มได้เรียบร้อยต่อไปเก้าอี้ตรงนี้นั่งได้แน่นอนคุณผู้ชมนั่งไปแล้วก็ iPad ก็หยิบมาใช้งานได้นะคะหมดไปอีก2ห้องกับนิสิตทั้ง4ตัวชั้นล่างของอาคารจองล้างก็ถูกเติมเต็มไปด้วยนิสิตทั้งหมด8ท่านเรียบร้อยแล้วไว้ episode หน้าเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เป็นนิสิตผู้โชคดีเข้ามาอยู่ในอาคารจองล้างสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและรอคอยมากๆเลยไปก่อนแล้วนะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบุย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 